สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้อยู่กับจำมะฮ้อนเจริญยนต์กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้อยู่กับเจ้า ดี ซี หนึ่งศูนย์ห้า เอ็กซ์ คันนี้รถเช็คใหม่หมดทั้งคันแล้วก็ที่สำคัญ ได้ชุดแต่งดันข้าวล้มของเราเต็มระบบด้วย เรานอกจากที่จะบิวระบบ โดยทั่วไปนะครับของ standard รถแล้วเรายังมีจุดเพิ่มความคล่องตัวให้ของรถ ลูกค้าที่ซื้อรถกับเราไปสิ่งที่ได้เลยนะครับก็จะมีชุดแต่งให้ชุดแต่งดียังไงนะครับ อย่างเกลียวดันนะครับก็จะไม่ติดไม่พันแล้วนะครับไม่ต้องกังวลข้าวล้มข้าวหนาหรือวัชพืชเยอะๆลุยได้ เต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำให้งานเก็บเกี่ยวไวและคล่องตัวมากขึ้นและที่สำคัญมันก็จะไม่ทำให้ มันขึ้นมาติดเพลาคอลำเลียงตัวบนตัวนี้ สำหรับคนที่อยู่ในวงการจะรู้เลยว่าติดแน่นเอาออกยากเสียเวลานะครับเป็นจุดที่ทำให้เสียเวลาตั้งตั้งแต่ต้นทาง ตรงคอแล้วก็ตู้ ครับรถของเราก็จะมีการปรับแต่งให้เป็นสูตรของทางอู่เราเองนะครับสูตรทุกอย่างขึ้นจากที่นี่วิจัยวิเคราะห์ทำเองที่นี่นะครับรีวิวเราเคยมีให้ชมแล้วนะครับรถของเราวิ่งเกี่ยวยังไงคล่องตัวยังไงนะครับ ตู้ก็เป็นตู้แต่งสูตรของเราเองนะครับ ตะแกรงก็จะเป็นตะแกรงคัดแยกที่เราแต่งและ modify เป็นสูตรของเราโดยเฉพาะเลยนะครับ เร็วแรงคล่องตัวแน่นอนนะครับได้ยอดไร่เพิ่มขึ้นและที่สำคัญคล่องตัวขนาดนี้ ประหยัดน้ำมัน ได้เพิ่มขึ้นแน่นอน คัดก่อน เดี๋ยวผมให้ชมในจุดถัดมาแล้วกันนะครับ จากชุดโครงล้อโน้มนี้ก่อนเลยชุดโครงล้อโน้มของเราก็จะเป็นการสร้างขึ้นใหม่ ถามว่าทำไมต้องสร้างขึ้นใหม่ใช่ไหมครับเพราะว่า ใช้นานๆไปราวตัวนี้บูทตัวนี้จะกิน ชุด แป๊บชุดนี้ก็จะเริ่มสึกหรออาจจะขาดขาดเกิดอะไรขึ้นครับมันจะตกวิ่งเข้าไปในปากทำให้ชุดปากเสียหายนะครับ เราก็จะขึ้นให้ใหม่เลยสบายใจนะครับเวลาไปใช้ ก็ถ้าหยอดจระบีประจำบ่อยๆจะอยู่ได้หลายปีเลยนะครับเพราะของเราได้เป็นบูตตันให้ด้วยชุดข้างสองข้าง นิ้วสปริงตัวนี้ยกเข้าล้มได้ดีคล่องตัวและก็มีการเพิ่มความยาวของนิ้วที่เพิ่มมากขึ้นเวลาทำให้ข้าวข้าวล้มแช่น้ำปากเราไม่ต้องลงต่ำนิ้วจะทำหน้าที่ล้วงลึกขึ้นมาให้ชุดใบตัดตัดดูดเข้าปากได้คล่องตัว ถัดมานะครับก็มาชมในเรื่องของชุดแขนล้อโน้มชุดนี้ของเราก็จะมีซับดามให้ เดี๋ยวตัดก่อน ตัดมาชุดแขนล้อโน้มนะครับจุดอ่อนของรถรุ่นนี้คือแขนล้อโน้มเขาจะหักร้าวกันง่ายนะครับทั้งสองฝั่งเราก็จะซับดามให้เรียบร้อยเลยทั้งสองฝั่งนะครับก็จะแข็งแรงมากนะครับ ก็ถัดมาก็จะมีชุดแต่งการกันข้าวกระเด็นให้ก็ลดการสูญเสียนะครับอันนี้ชาวนาชอบแน่นอนเพราะเราเล็งเห็นถึงความสำคัญของเมล็ดพันธุ์ข้าวนะครับกว่าจะทำนาได้แสนยากลำบากก็จะต้องแต่งรถให้เกิดประสิทธิภาพในการเก็บเกี่ยวได้ดีที่สุดนั่นคือเป้าหมายหลักของเรานั่นเองนะครับหนึ่งรถคล่องตัวสองเกี่ยวอย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็สามรถต้องมีความแข็งแรงทนทาน นะครับ ถัดมาก็มาดูชุด ความทนทาน เราก็จะมีชุดปากคอเลตให้นะครับ ก็จะเป็นแยกชิ้นแบบนี้ ชุดความทนทานถัดไปก็จะค้ำลูกดาวกลางให้และ มีคอเลตให้ นะครับ ส่วนการ service ทั่วไปของเราก็จะได้ชุดโซ่ลำเลียงใหม่ยกชุด นะครับสเตอร์เต็มร่องลูกปืนเพลาคอจัดเต็มให้ ของเราจะไม่ปล่อยงานพวกนี้ครับหลุดไปนะครับเพราะว่าเห็นใจซื้อรถจ่ายแพงแล้วต้องมานั่งถอดลูกปืนเพลาคอซึ่งแสนยากลำบากนะครับเสียเวลางานด้วย ชุดลูกปืนฝาลูกป้อนเห็นไหมครับก็จะมีลูกปืนใหม่ให้ บางคันได้ฝาลูกป้อนใหม่นะครับบางคันได้ลูกป้อนใหม่ยกชุด ชุดนี้ทั้งชุดก็คุยกันหลักหมื่นแล้วนะครับคอสปริงมีให้ก็จะเป็นดีไซน์ในรูปแบบของ เราเองนะครับ ตัวนี้ เป็นเซตที่เป็นชุดแต่งนั้นเขาล้มของเรานะไล่ตั้งแต่ลูกเกลียว นะครับคอสปริงตู้เบาตูดซิ่งของเราจะไล่เป็นเซต จากปากไปหาตูดเลยนั่นเองนะครับ ข้างใน ชุดนี้เราพวกลูกปืนออกเกอร์ลูกปืนลูกเกลียวเราเปลี่ยนให้เสร็จเรียบร้อยตั้งแต่ ประกอบไปแล้ว ผมพามาชมอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นราวใบมีดหัวจรวดใหม่พร้อมน็อตใหม่ประกับชิมรองต่างๆคือชุดใหญ่เต็มชุดไปเลย แบบคุ้มค่าจุใจนะครับเปลี่ยนทั้งทีเราเปลี่ยนให้ เยอะแยะมากมาย ในนี้ไม่ขอเปิดถอดแล้วกันบูทประคองบูทประคองใหม่สมบูรณ์หมดแล้วชุดนี้ชุดล่าง ใหม่นะครับชุดโซ่เราเช็คขาลูกรอกออกเกอร์ขาลูกรอก ล้อโน้ม มันเป็นชุดใหม่นะครับแล้วตรงนี้เราจะเน้นเป็นของแท้ด้วยเท่านั้น ถัดมาลูกปืนตุ๊กตาชุดนี้ ทั้งหมดนี้เป็นของใหม่นะครับ ห้องเกียร์ตัวนี้ก็เดี๋ยวจะโอฮอนชุดเลี้ยวนะครับ แล้วก็ชุดเพลาข้างแล้วโอฮอนเรียบร้อยนะครับ เป็นมาตรฐานทุกคันอยู่แล้วเราจะเน้นชุดจุด ยากๆนี่เป็นหลักเลยนะครับเพื่อไม่ให้เกิดการ breakdown ที่สูญเสียเวลา หน้างานเวลาทำงาน เพราะว่าเป็นชั่วโมงเร่งรีบของ เจ้าของนาและเจ้าของรถนะครับ ถัดมานะครับในส่วนของช่วงล่างเฟืองขับตีตะขาบใหม่ทั้งสองฝั่งมีให้แน่นอนนะครับที่นี่สกีใหม่ทุกคันนะครับ เราอัดให้แบบเต็มๆคุณภาพครับแขนล้อนำฝั่งนี้ใหม่ด้วยทั้งสองข้างชุดนี้คุยกันหลายหมื่นเฉพาะช่วงล่าง คุยกันหลักเกือบแสนดีกว่า หมดเยอะจริงๆนะครับใครเล่นร้อยห้าก็จะรู้เลยทำแต่ละทีไม่ว่าจะเป็นแกนเพลา roller ลูกปืนซีลแขนล้อนำเกลียวเร่งล้อนำคู่นี้เป็นชุดแต่งเพิ่มให้อยู่แล้ว วงล้อนำคุยกันหลักแสนพร้อมชุดเพลานะครับ จบจุกๆที่ช่วงล่างของเรา ที่งบหลักแสนเรามีให้ ถัดมานะครับ เดี๋ยวผมไล่ไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ ลูกค้าก็ดูตามคลิปตามคำบรรยายแล้วกันนะครับ ท่อสกรูส่งข้าว ในถังกับกันสึก เสื้อดอกจอก ลูกปืน แกน ซีลดอกจอก บนล่าง เราเช็คให้ใหม่หมดสบายใจได้นะครับ ไม่ต้องกลัวซื้อไปแล้วถ่ายข้าวไม่ออกนะครับ เราทำให้เสร็จเรียบร้อยแล้วทำให้แบบสมบูรณ์อย่างดีเลยนะครับ ตัวนี้เช็คดีๆ ก็จะอยู่ได้ สี่ห้า ปีนะครับ ไม่แนะนำให้เร่งเครื่องที่รอบสูง แนะนำให้เขาปั่นอิสระที่รอบต่ำของเขาให้เครื่องยนต์เขาได้พัก หายใจนะครับ เพราะว่า หลังจากที่เก็บเกี่ยวมา ทั้งแปลงแล้วตอนถ่ายข้าวให้เขาได้พักเครื่องยนต์นิดนึงนะครับ ถัดมาชุดท่อสกรูชุดนี้ส่วนมากซื้อรถมาจะได้เปลี่ยนทุกคันนะครับ เราจะเปลี่ยนให้เลย นะครับ ดอกจอกกล่องโซ่ตัวนี้ไม่มีของเก่านะครับ เราก็จะเช็คให้อย่างดี เน้นนะครับทำให้อย่างดี มาถัดมาตัวนี้ เสื้อลูกปืน นะครับคันโยกท้ายตะแกรงของแท้นะครับ ลูกปืนข้างเป็นลูกปืนแท้ศูนย์ด้วย แล้วก็ลูกปืนทั่วไปเราก็จะใช้เป็นลูกปืนญี่ปุ่นนะครับ รางสกรูเป็นสแตนเลสเต็มระบบเลยนะครับ ซีลต่างๆ ซีลผ้ายางเขียว เอาเป็นว่า ครบชุดแล้วกันนะครับ ที่เราเปลี่ยนให้ ง่ายๆอย่างนี้เลย แล้วก็จุดที่หนักๆ นี่ลูกปืนลูกนวด หัวท้ายเป็นอะไรที่ทำยากมาก แต่เราก็ต้องถอดนะครับ เราจะถอดทำให้แบบนี้ทุกๆคันเลย นะครับ อ่ะตู้เบาไม่เปิดให้ดูแล้วกันนะครับ ชุดนี้โอฮอนใหม่ทั้งชุด สกรูตะแกรง ครบเซตเราทำให้ใหม่ มอนโรช่วงล่างมาดูนะครับทำให้ใหม่อย่างดีพร้อมลุยนะครับ คร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้รถหนึ่งคันที่เราทำให้ลูกค้าไป ฝาวงเดือนตู้เบาข้างบนนั้นเลดเราปูให้ใหม่ ใช้ยาวๆคอทั้งเข้า สายพานบางคันเนี่ยผมเปลี่ยนให้ ก็ไล่เป็นจุดไปแล้วตกแล้วแต่ตกลงกันนะครับ เรื่องสายพานกับแท็กยาง อันนี้จะเป็นนอกเหนือจาก สัญญา ก็ต้องคุยกันนะครับ ว่าจะเอาของใหม่ ทั้งคันหรือว่าจะเปลี่ยนเป็นบางจุดนะครับ เงื่อนไขตรงนี้ก็อาจจะมีเพิ่มเติมในภายหลัง คันนี้เพิ่งเสร็จนะครับ คันนี้ผม เปิดจองแล้วนะครับ ใครพร้อมผมก็พร้อมส่งนะครับ ท่านใดสนใจรถเกี่ยวข้าวที่จะลงนาปีปีนี้ ใครพร้อมจ่ายผมพร้อมส่งนะครับ คันนี้ สนใจโทรหาจำฮอนได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ หก ห้า ห้า นะครับ ได้สวยแรงคล่องประหยัด ครบจบที่เดียวเลยนะครับ ครบเครื่องเรื่องรถเกี่ยวข้าว มานี้เลยครับ ที่จำฮอนเจริญยนต์